กิจตามหาอั่นหน่อไม้มาฮอดครึ่งทางพี่น้องเมื่อย สิหาอั่นซุปเปอร์ซื้ออั่นแซนด์วิชกินก็บ่มีได้มานั่งร้านอาหาร นั่งท่ากินแซนด์วิชกับสั่งโค้กพี่น้อง ภารกิจตามหาอั่นหน่อไม้มาได้ครึ่งทางพี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งก่อนสิพ้อบ่แต่ว่าใกล้แล้วล่ะพี่น้องมาฮอดสถานีรถไฟที่เขาจอดแล้วเลยไปอีกบ่ไกลก็สิแม่นแต่ว่าข้อยสิไปได้บ่ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้ามาเบิ่งกัน ว่าข้อยสิอันนี้บ่ภารกิจตามหาหน่อไม้เมื่อยเมื่อยจอดกินน้ำกินท่าก่อนสั่งแซนด์วิชมากินอยู่ร้านอาหารอยู่อั่นสถานีรถไฟหม้องมันหม้องนั่งผ่านล่ะพี่น้องสถานีรถไฟหม้องสาวกาฬสินธุ์นั่งผ่านล่ะให้พี่น้องเบิ่งวิวก็สิประมาณนี้ล่ะร้านอาหาร มานั่งอยู่ฮ่มคนเดียว ป๊าดขี่มอไซค์หัดขับรถพี่น้อง อันนี้ก็ทางรถไฟแล่น <laughs> เบิ่งก่อนพี่น้องว่าเขาเจ้าไปจั่งใดมาจั่งใด อั่นขากลับสิได้กลับถูก ขี่จักรยานก็หลงหน้าหลงหลังตามหน้าตามหลังมาพี่น้องลัดหน้าลัดหลังมาก็เลาะบ่รู้เส้นทางชัดเจนคือกันล่ะแต่ว่าก็มาขี่จักรยานมาแต่ว่าขากลับเบิ่งก่อนเขาเจ้าไปจั่งใด <laughs> นั่งอยู่ใต้ร่มไม้กำลังสั่งแซนด์วิชเดี๋ยวสิจ่ายเงินพร้อม <laughs> อันนี้เอาเอ่อ jetzt bezahlen
Natürlich.
äh wie viel bitte?
Also, elf dreißig Gang.
Ew.
siebzig, danke auch. Gute.
Merci. เจ้าขี่ลงไปนี่ว่าเขาเจ้าไปหม้องใดบัดนี้มันแม่นทางเดียวกับข้อยมาบ่เอาพี่น้องกินแซนด์วิชบัดนี้หิวข้าวแหมขี่รถมาคักคักก็หิวข้าวบ่ได้ห่อหยังมาน้ำก็บ่ได้ห่อมาสั่งแซนด์วิชแซนด์วิชกับโค้กนี่สามร้อยสามร้อยกว่าฮัลโหลหิวข้าว
Was was sein?
Ja, vielleicht.
Ja, äh,
Zug.